โดยเหตุการณ์นี้นะครับนางสมบัติ โคตรชมพูนะครับชาวอำเภอกุดจับและพาลูกชายอายุ สิบสี่ ปีเรียนอยู่ปวชหนึ่งวิทยาเทคนิคอุดรธานีเข้าแจ้งความกับตำรวจพร้อมนำภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับมาให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจดูด้วยซึ่งในคลิปก็จะเห็นชายอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีใส่เสื้อสีขาวหรือเทานี่แหละกางเกงยีนสีดำสะพายกระเป๋าสีแดงเดินผ่านหน้าหอพักหลายรอบจากนั้นนั่งคล่อมรถจักรยานยนต์ซึ่งขโมยไปเนี่ยนะครับเป็นจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ สีน้ำเงินทะเบียน สองกไก่คระฆังอุดรธานี สี่สามแปดเก้า นะครับ โดยหายที่หอพักแห่งหนึ่งในซอยพรหมประกาย สิบเอ็ด นะครับ โดยทั้งนี้นะครับเห็นว่าสตาร์ทรถออกไป เอ๊ะสตาร์ทเครื่องรถได้อย่างไรหรือจะมีวิชาอาคมเออ กุญแจตนก็ไม่ได้เสียบคาไว้นะครับอืมหากสตาร์ทรถก็ต้องมีกุญแจสิ หลังจากที่ตรวจสอบจากภาพนะครับเห็นคนร้ายต่อสายตรงดูจากคลิปนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็อยากจะวิงวอนให้ทางตำรวจติดตามคนร้ายให้ได้นะครับเพราะรถคันนี้ ลูกชายใช้นะครับเอานำมาใช้เข้าเรียนวิทยาลัยเทคนิคนะครับเปิดเรียนได้ไม่ทันไรก็ถูกขโมยรถคู่ใจไปซะแล้วทางตำรวจชุดสืบสวนเมืองอุดรธานีเห็นภาพเดี๋ยวก็จะติดตามไปตามเส้นทางต่างๆที่คนร้ายขโมยรถไปครับ
ก็คือมันเดินไปเดินมา
เดินวนค่ะ แล้วก็มานั่งนั่งที่รถ สังเกตการณ์
คือคือรถเราคันนั้น
ใช่ค่ะ พอมีมีคนเดินเดินมา ก็ ลุกออกลุกออกจากรถแล้วก็มานั่งตรงนี้
ตอนนี้คล่อมแล้วใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
อ่า มันหันหน้าไปทางไหนเนี่ย
อ่า มุ่งหน้าออกซอยพรหมกายสิบเอ็ดค่ะ หน้าซอย
อ๋อ อ๋อไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ